โอเค วันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้มาอยู่กับเกม GTA online นะครับผม โอเค รถเมื่อกี้รถมันพังอะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มีสายเข้านะแต่ผมลบไปแล้ว ลบคลิปนั้นไปแล้วเนาะ แล้วก็มา เอาคลิปใหม่มาลงเนาะ นี่รถเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันชนนะ เดี๋ยวขอตรวจสอบกันว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้อาการแบบนี้มัน ชนตรงไหนเนี่ย โอ้ นี่มันอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม อ๋อ บัมเปอร์หน้ามันจะหลุดครับท่านผู้ชม บัมเปอร์หน้ามันหลุด แต่มันก็ไม่เป็นไร มันยังวิ่งได้อยู่ มันไม่ได้มาก เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน จะหนีทำไมเล่า นี่ก็ใช้ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ครับท่านผู้ชม อ๋อ มันเปลี่ยนสีได้นะครับท่านผู้ชม อ๋อ เราก็สามารถเลือกสีได้ด้วย เฮ้ยดูโอเคนะเนี่ยแบบเนี้ย สีเขียวแล้วกัน อ๋อ สามารถปรับนี้ได้ครับ โอ้ยดีมากเลยนะเนี่ย โอ้ อุ๊ย เรามีนี้ก็ดี ขอโทษครับ อุ๊ย เรามีนี้ก็ดีเลยนะเนี่ย มีแบบว่าอันนี้ให้ด้วย เดี๋ยวทดสอบสิ แหม วันนี้ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรเนาะ โอ้ย sorry วันนี้ไม่รู้เลยว่าจะมาทำอะไร แล้วอู่เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ แล้วมันเกิดอะไรอะครับ เมื่อกี้มันพลิกคว่ำอะ อุ๊ยประตูหลุด เว้ยเป็นผู้โดยสารได้เลยเนี่ยเกมเนี้ย เรียลองดูซิว่าประตูหลุมจะวิ่งได้ไหม ประตูหลุดจะวิ่งได้ไหมครับท่านผู้ชม โอ้ยวิ่งได้อยู่ได้อยู่ ลองลงน้ำไปทีหนึ่งดิ ฟิวแล้วก็ออกจากรถ ว่ายน้ำ โอ้เรียบร้อย อะไรเนี่ย เดี๋ยววิ่งกันวิ่ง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  ผมไม่ชอบที่นี่เลยอะ วิดีโอนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ โอ้ เฮ้ยสามารถตั้งค่านี้เลยนะเนี่ย setting red green โอ้ ใช่ อันนี้ครับท่านผู้ชม โอ้ดีเลย วินี่ดีนะเนี่ยโทรศัพท์เราบลูก็ได้เออ สีบลูแล้วกัน สีน้ำเงินแล้วกันเนาะสวยดี โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรดี ผมเอาเลือกรถใหม่แล้วกัน โอ้ ซูป้า ซูป้ารถซูป้าท่านผู้ชม รถซูป้าโอ้เดี๋ยว มารีวิวรถซูป้าแล้วกัน รถใหม่นะ ของจริงนี่ค่ะเป็นล้านเนาะ ของจริงคันนี้ครับราคาเป็นล้านอยากได้มาขับเหมือนกันเนาะแต่เราก็มาขับในเกมแล้วกัน มีแร่ด้วย นี่ โอ้ดูข้างในนี้เป็นไง อุ้ยสวยมาก ผมว่าเขาน่ายังทำไม่เสร็จเลย มันแบบว่ามันเหมือนภาพวาดยังไงไม่รู้เนาะ สักจังหวะนี้นะครับ3 2 1นี่มันก็ไม่ได้แรงเท่ารถสปอร์ตนะครับ ไฟแดง แล้วไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ทดสอบรถซูเปอร์ว่ามันจะกันได้ไหมอุ้ย ได้ผู้ชม ถ้ามีตัวละครใหม่ผมก็จะเอามาเล่นนะ เพราะตัวละครมันเยอะ อะไรครับเนี่ย ตัวละครเกมนี้มันก็เยอะแต่มันไม่ได้เยอะมากเนาะ เราจะเอาตัวละครอื่นบ้างลืมบอกชื่อเลย วันนี้ไม่อยู่กับ เดี๋ยวต่อไปเล่นเกมจะบอกชื่อตัวละครนะมั้ง วันนี้ผมตั้งชื่อว่าอะไรดี วันนี้ตั้งชื่อว่า อะไรดีจอนแล้วกัน โอ้ วัด ดู เฮ้ยมันดิฟอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โห ถึงกับบินกันเลยทีเดียว ทดสอบ อันนี้มาอยู่กับช่วงทดสอบรถนะคะ ช่วงทดสอบรถแล้วก็จะทดสอบรถต่างๆเนาะ ที่เขาให้ ที่รถในเกมนี้เนาะ เราจะมาทดสอบรถต่างๆว่าตอนนี้เย็นแล้วผมจะหิวข้าวแล้ว นี่เป็นมาอยู่กับช่วงทดสอบรถนะครับโอ้เฮ้ยเฉียวนิดเดียวอ่ะ โอ้ยถึงกับหมุนติ้วเลยทีเดียว เขาบอกว่ารถซูเปอร์แบบนี้ราคาเป็นล้านนะครับผู้ชม ราคาเป็นล้านเลย ไม่ขึ้นหรอกตึกน่ากลัวลงไม่ได้ด้วย โอ้ยนายขับไปเลยทุกอ้าว ไอ้ขับรถไม่ดีเลยอะ ช้ามากเลย โอ้ยถ้าเป็นรถสปอร์ตนี่คือไม่ได้นะ ถอยกันถอยกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องกดลูกศรกลับหลังเลยนะตอนถอยอะ ไม่รู้เหมือนกันเขาทำมาอย่างนี้เนาะ นี่เดี๋ยวบังรถ เราจะไม่เล่นโทรศัพท์ตอนขับรถแล้วกันเพราะอันตราย เริ่มเหมือนชีวิตจริงขึ้นแล้ว เฮ้ยขึ้นสะพาน วู้ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ครับเดี๋ยว เรามา สับรถกัน ซิเป็นไง ว่ารถมันจะพังไหม เอาเฮ้ยมันกดยิงไม่ได้อะ อุ้ย รถดีมากทุกคน โอ้ อะไรกับเนี้ย รถไม่เป็นไรแต่กระสุนมันจะหมดก่อนสิ โอ้ สองอันนะ ตอนคืนมองไม่เห็นหรอก ผมก็ไม่รู้ทำไมต้องไปส่องตอนคืนด้วย เดี๋ยวไปดูตัวละคร เดี๋ยว ค่อยทีหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันเด้งออก แล้วแบบว่า โดดลงสะพานนี้เป็นไง เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้จริงดิ มันกระโดดไม่ได้อะทุกคน เย้ นี่คือเมืองนะวิรถ โอ้ โอเครถก็ถือว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วตัวผมวิ่งทำไมผมจอดรถไปไกลจังอ่ะ ก็จะใช้มุมกล้องบุคคลที่หนึ่งนะ เดี๋ยวต้องวิ่งก่อนเพราะมันช้านะ นี่เดี๋ยว นี่ทุกคน มาขับรถครับ เดี๋ยวไปได้ไหมเนี่ย เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทอีกครั้ง เอา เฮ้ย สตาร์ทติดนะทุกคน โอ้เครื่องยนต์แบบว่ามันพังมันก็ยังวิ่งได้นะ ดู ฝากระโปรงหลุด ข้างหลัง บัมเปอร์ข้างหลังก็จะหลุด ประตูหลุดก็ยังวิ่งได้ อุ้ยเขาทำมาดีมากเลยอะ ยังซิ่งได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไม่โอ้ ให้พากก่อนสิผมจะไม่ชนแล้วกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวลองชนดู โอ้อุ้ยไม่เป็นไรอะ โอเคสงสัยต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เราสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดดูใจกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับแต่เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายครับผม